สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพนำเสนอ มาเก็บถ่าน นะในรอบเดือนพฤษภาคม เนื่องจาก ฝนตกนะเปิดเตาแล้วก็ฝนตกหลายวัน แล้วก็ไม่ได้เก็บเนาะ เก็บแค่ ชุดเดียว นะเอาขึ้น แล้วก็เก็บไปทำครัวแล้ว เนื่องจาก มีงานสองวัน ก็เอาขึ้นเต็มนี่แหละ แล้วก็ขนไปใช้เหลือนิดหน่อยนะ ก็น่าจะประมาณสี่กระสอบนะที่เอาไปใช้นะ เหลือนิดนิดหน่อย แล้วก็ อันนี้เบางานแล้วก็ มาดูกัน มาดูถ่าน ที่เหลือนะเราจะเก็บขึ้น ซึ่งไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่เขาให้ ไปตัดริมไร่ ป่ามัน นะเป็นไม้คละ นะมีทั้ง ไม้เนื้อแข็งและไม้เนื้ออ่อน แต่สภาพก็คือ ตัดสด และหมาดนะตัดได้ ไม่พอสองอาทิตย์นะ มีทั้งท่อนเล็กท่อนใหญ่ท่อนใหญ่ก็มา เผา แล้วก็จุด ใต้ท้องเตานะจุดข้างล่างก่อน โดยการหย่อนไฟ ทาง ช่องลม นะแล้วก็เตรียมเราเตรียมไม้เตรียมยางไว้ตรงตรงนี้ตรงข้างล่าง และนี่คือ ที่ไหม้ไป และส่วนนี้ที่เก็บขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ และเนื้อถ่านครับไม่ธรรมดาใช้ได้ดี ครับเดี๋ยวเราซูมใกล้ๆ ครับ เป็นถ่านทั้งหมดนะครับ หลุมของ ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพก็คือ เมื่อขยายแล้วก็คือกว้าง เมตร จริงๆแล้วขอบแล้วคือ มันจะเท่ากับเมตรห้าสิบอะ และแต่ท่อนไม้นี่คือตัดเมตรสามสิบนะครับท่อนไม้เผาถ่านเนี่ยเพื่อให้เหลือช่องว่างด้านข้าง นะอีกสิบกว่าเซน เกือบเมตรห้าสิบแล้วแหละ สองฝั่งนะครับสองฝั่ง ขยายจนเป็น เกือบเมตรห้าสิบแล้ว แต่ไม้ท่อนน่ะผมตัดเมตรสามสิบมันจะได้วางง่ายแล้วก็เหลือช่องลมด้านข้าง นะด้านด้านข้าง ลมจะได้วิ่งได้ถ้าลมวิ่งได้การเผาก็จะสะดวกแล้วยังไม่พอนะเกร็ดเล็กน้อย มุมนู้นอ่ะริมผนังนู้นอ่ะก่อนที่จะถึงท่อลมออกเห็นไหม ข้างนู้นอ่ะ ต้องให้มีช่องว่างด้วย ลมจึงจะวิ่งได้ดี บางครั้งผมเอาไม้แนบติดเลยอ่ะ นะ ลมไม่ค่อยดีกว่าจะขึ้นท่อ นู้นอ่ะ ท่อลมออกยากอยู่ ใช้เวลานานนะแต่ถ้าทำโปร่งไว้ มีช่องสักกว้างสักสองนิ้วนิ้วสองนิ้วแค่เนี้ย ลมไหม้ดีนะครับ แล้วเป็นถ่านได้ดี เป็นถ่านก็จะเป็นท่อนอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวขยายอีกนิดนึง นี่ครับ นี่คือ เนื้อถ่านอันนี้ซูม อาจจะสั่นไหวนิดหน่อยนะครับ นี่คือการซูม เห็นไหม เป็นถ่านได้ดีมาก นะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเลย เป็นปั้นเลย นี่คือถ่านเตาอบ เตาซิ่งนะครับ ไม้เป็นท่อนท่อนเล็กท่อนใหญ่ เขาเป็นถ่านให้หมดเลยนะครับ ครับก็มาอัปเดตกันอันนี้ยังเป็นเปลือกก็ยังคงทรงเปลือกอยู่เลยเห็นไหม แล้วเอาไปใช้ก็ได้ดีไม้เนื้ออ่อนที่ว่าเผาแก่เผาเตาดาด ไม่ค่อยดีนะครับ ตัดเสร็จแล้วเผาสดๆถ่านแรงครับ เขาบอกนะใครที่บอกว่าอย่างเช่นไม้มะม่วงเนี่ย ใครบอกว่าถ่านไม่แรงนะ เอามา ตัดสด ตัดสดแล้วเอามาเผาเลย นะเผาด้วยเตาอบนี่แหละ ถ่านแรงจะเตาอบเตาดาดเตาอะไรถ้าเผาไม้สดนะ ถ่านแรง แต่อบเนี่ย น่าจะแรงกว่า นะครับน่าจะแรงกว่า เพราะมันเผาไหม้เนื้อไม้ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็คือมาอัปเดต ครับ พาเพื่อนๆมาเก็บถ่านเอาละถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวประเทืองก็จะลงเก็บถ่าน เพราะต้องเอาไปให้เจ้าของไม้ ห้ากระสอบนะว่าจะเอาให้ตั้งแต่เมื่อวานถ้าไม่ได้เก็บนะ แล้วเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเอาไปให้เขาใช้ห้ากระสอบที่เหลือก็ประเทืองก็จะใช้เองหรือจำหน่ายนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนผู้ชมที่เป็นกำลังใจอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ลงมือทำมีเงินใช้สวัสดีครับ